แนะนำตัว
วิลเลจโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ สวัสดีครับ
น้องแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อีกทีหนึ่งใช่ไหม
แนะนำตัวทีละคนทีละคนเลย
สวัสดีครับวิลเลียม LYKN ครับ
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ
สวัสดีครับเต้ย LYKN ครับ
ค่ะ ก็วันนี้เนาะมาร่วมงานพูดถึงความรู้สึกในงานวันนี้นิดนึง
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมคะที่มาร่วมงานกับไทย Japan Iconic Music Fest นะคะ
ครับก็สำหรับพวกเรา LYKN นะครับก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่พวกเราได้มางาน Thai Japan Iconic Music Fest นะครับก็จัดครั้งนี้จัดที่ไทยด้วยเพราะว่าครั้งที่แล้วเราไปไหน เราไปที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นไทย Fest Thai Festival ครับผมครั้งนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นเหมือนกันครับเพราะว่าเรามีแฟนๆชาวไทยที่แบบว่าสามารถใกล้ชิดแล้วก็ interact กันได้ง่าย พูดคุยกันได้ง่ายสื่อสารกันได้ง่ายครับก็มีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากแล้วก็ขอบคุณที่ชวนมาครับผม
ค่ะมีการเตรียมตัวกันยังไงบ้าง เพราะว่าถือว่านี่เป็นงานแบบที่รวบรวมทั้งศิลปินญี่ปุ่นและไทยรวมกันหลายร้อยชีวิตเลย
จริงๆเราก็มีการซ้อมกันครับเพราะว่าเพลงที่เราเอามาถึงจะเป็นเพลงที่เราเคย perform แล้วแต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบข้อผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่เราต้องไปปรับเล็กๆน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยเพื่อให้โชว์มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบแฟนๆทุกคน เพราะมีแฟนชาวไทยเยอะก็จริงแต่ว่าก็มีแฟนชาวต่างชาติด้วยแบบอาจจะไม่ใช่แฟนชาวญี่ปุ่นอย่างเดียวก็จะมีแฟนชาวต่างชาติแบบมาเยอะมากเราก็อยากให้เขาแบบสมมติเขามาดูเราเป็นครั้งแรกก็อยากให้เป็นครั้งแรกที่ดีมากๆครับ
ใช่
ค่ะแล้ววันนี้เตรียมตัวเพลงอะไรมาบ้าง ที่
ที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้ที่เขียนว่ามันมาก เวทีลุกเป็นไฟเลยยังไงบ้าง
ใช่ครับก็จริงๆโชว์เออเพลงแรกครับก็เป็นเพลงเลิกกับเขาหนึ่งกับเป็นเพื่อนครับแต่ว่าจะเป็นโชว์คู่กับ interlude ครับผม interlude ก็คือเราสร้างมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ญี่ปุ่น
ในรายการ
ใช่ในรายการใช่ครับแล้วก็คือเหมือนเอามาทอนมาครับแล้วก็นำไปเป็นโครงเพื่อจะโยงเข้าเลิกกับเขาครับก็คือเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราครับแล้วก็ซิงสองเป็นเพลงอืมๆใช่ครับเป็นเพลงที่เราเพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยครับใช่ครับก็เพลงต่อไปก็คือเพลงน็อกน็อกเอ้ยรักแรก
รักแรก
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 ก็คือเป็นเพลงที่ผมว่าได้รับเอ่อผลตอบรับอย่างดีมากเพราะว่าเป็นเพลงที่เราเหมือนยืนร้องเฉยๆแทบไม่เต้นเลยครับก็เหมือนแบบจริงๆ
พักบ้างพักบ้าง
ใช่ มันเป็นการเป็นการพักก็เหมือนว่าโชว์เอ่อ skill vocal แต่ละคนไปครับใช่ครับแล้วก็เพลงต่อไปเป็นเพลงน้องๆของพี่ในค่ายครับของ Riser Music ครับพี่ณนนท์ครับก็จริงๆเป็นโชว์ที่เราเคยโชว์มาแล้ว แล้วก็หลายคนก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็เลยหยิบมามาโชว์ด้วยครับ แล้วก็เพลงสุดท้ายเป็นเพลง
เพลงรักครับ
เพลงรักครับผมเอ่อพี่เจมีไนน์พี่โฟร์ทใช่ครับ เป็นเพลงที่เอ่อประกอบซีรีส์
แฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับผม
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเพลงแบบว่าเอาไว้เป็น fan service ครับให้ทุกคนได้ enjoy เพราะว่าเพลงนี้ก็ดังมากๆในค่ายของเราครับใช่
แล้วความรู้สึกระหว่างที่เราไปเล่นงานที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยอ่ะต่างกันยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันเลยนะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนมันเป็นงานที่เกี่ยวกับเอ่อประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันแล้วมันพอมามาแสดงบนเวทีที่ไทยมันรู้สึกเหมือนเหมือนเราอยู่อยู่ญี่ปุ่นนะครับเพราะมันก็มีแฟนๆญี่ปุ่นที่เอ่อคอยเชียร์เราอยู่แล้วเขาก็แบบยิ้มโบกมือแล้วก็น่ารักมากๆเลย
มีศิลปินชาวญี่ปุ่นด้วย backstage แล้วแบบได้ทักทายเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราแบบเหมือนได้กลับไปญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่ง
ใช่
แต่แค่ร้อนแค่นั้นแหละฮะ
ญี่ปุ่นเวอร์ชันร้อนนะ
<laughs>
แล้วเราเราเคยฟังเพลงญี่ปุ่นหรือมีความชอบในศิลปะของเพลงญี่ปุ่นอะไรบ้างไหมอ่ะ
อืมเหมือนตอนเราไปญี่ปุ่นฮะเราได้ไปเจอ Psychic Fever ครับผม
เออ
ก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆแล้ววันนี้เห็นพวกเขาด้วยก็
ดีใจ
ดีใจมากเราก็ดีใจที่เขายังจำเราได้ครับผม
ก็อยากดูมาก
คือตอนแรกเอ้
ใช่ครับผม
ใช่
ยทักแล้วเขาจะจำเราได้ไหมวะ
กลัวกลัวเขาจำเราไม่ได้
อ่า
ใช่ครับเหมือนเขาจะมี perform พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะก็
สู้ๆครับ
สู้ๆครับผม
สู้ๆครับ
ฝากด้วยครับผม
รอดูรอดู
กัมบัตเต้
perform ดีมาก
กามาเตกามาเต
แล้วก็พี่ๆศิลปินทุกคนด้วยครับรอดูทุกคนเลย
อ่ะแล้วเราไปคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นมาแล้วมีแบบสถานที่แบบแนะนำไหมที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
โอ้
อ่า
แต่แต่แต่รู้สึกว่าสถานที่ที่พวกเราไปกันทุกครั้งด้วยความที่เราไปที่โตเกียวด้วยครับผมก็เลยแบบเหมือนเมืองที่เราจะไปอ่ะเราจะไปชิบูย่าเพื่อไปช้อปปิ้งแบบโดยเฉพาะเลยครับ
อ่าใช่ใช่
ชินจูกุ
ผม อ่าใช่ใช่ชินจูกุแล้วก็หลายที่เลยครับไม่ว่าจะสถานที่แถวแบบที่พักใกล้ๆเราไปตลาดปลากันด้วย
ใช่ใช่
อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ ก็
อ่ะ
เอ่ออร่อยครับ
แล้วถ้าอยากแล้วถ้าไปที่ญี่ปุ่นอยาก อยากจะแนะนำให้ทานอะไร
โอ้
อืม
จริงๆญี่ปุ่นนี่ผมว่า
กินได้ทุกอย่างเนาะ
อร่อยทุกอย่างแต่ถ้าให้ตุ้ย
อร่อยทุกอย่าง
recommend จะเป็นข้าวปั้นสามเหลี่ยม
ใช่เพราะว่าเขามันเขาจะไม่เหมือนที่เลย
ใช่คือแค่ข้าวเขาก็อร่อยแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าข้าวปั้น ข้าวปั้นที่ตุ้ยแนะนำจะเป็นข้าวปั้นที่ไม่มีไส้
ไส้
ไม่มีใจ
อะไรเลยมีแค่ข้าวล้วนๆนะฮะ
เราต้องแบบลิ้มรส
ความเป็นข้าว
เอ่อ
อืม
ไม่เพราะคือข้าวมันจะไม่เหมือนที่ไทยจริงๆมันจะ
แลแลคโตสนะ
แลคโต
มีความเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อร่อยอร่อย
ใช่
อ่ะแล้วคนอื่นอ่ะน้องน้องยัง
ครับผมผมคิดว่าผมคงแนะนำเทปะ ไทยากิครับไทยากิใช่เพราะว่าผมผมชอบมันน่ารักเป็นรูปปลาแล้วก็จริงๆผมชอบไส้ข้างในเป็นไอติมครับมัน
ทายากิ
อ่า
อร่อยแล้วก็ แต่ว่าก็กินไส้ข้างในที่เป็นแบบถั่วแดงหรือว่าแบบครีมได้เหมือนกันก็อร่อยเหมือนกันครับ
ค่ะอ่ะแล้วถ้า อยากให้คนญี่ปุ่นมาเที่ยวไทยล่ะอยากให้ไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวที่ไหน
ตึก จี เอ็ม ที วี ครับผม
ตึกไม่มีตึกตึกไม่
แล้ว แล้วแล้วมาดูวงอะไร
ตึกไม่
มาดู
<laughs> อะไรนะฮะ
แล้วมาดูวงอะไร
มาดู LYKN ไม่ได้เข้าทุกวันครับผมแต่ก็อยากให้มาเพราะว่าเราก็มีแบบว่าเออขายของ merchandise อะไรต่างๆครับมีตู้สติกเกอร์ถ่ายรูปอะไรกันนะก็มามีเหมือนสติกเกอร์เป็นลายพวกเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็
merchandise ด้วยอ่า
ใช่
มาเป็นของที่ระลึกก็ได้ครับเออก่อนกลับญี่ปุ่นใช่
อย่างนี้เราไปโชว์ที่ต่างประเทศมาแล้วมาที่ไทยเนี่ยแสดงว่า performance มันต้องแน่นขึ้นใช่ไหมมีแบบเก่งขึ้นกว่าเดิมไหมคะจากที่ไปโชว์ต่างประเทศมาแล้ว
ก็ เหมือนยังไม่รู้ว่าเก่งขึ้นหรือยังครับแต่ก็เหมือนพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆให้แบบว่าถ้าเกิดแบบโชว์ก่อนหน้านี้เรามีข้อบกพร่องอะไรก็อย่างที่พี่ตุ้ยบอกเลยครับเราจะกลับมาแก้ไขเพื่อเพื่ออย่างที่บอกว่ามันจะมีคนที่มาดูเราใหม่เรื่อยๆครับผมเราไม่รู้ว่าใครจะมาดูเราแบบคนเดิมหรือคนใหม่เราก็ต้องการให้แบบว่า first impression เขาดีไว้ก่อนครับใช่
แล้วเราจะมีได้ไปต่างประเทศอีกไหมคะ
อืม
มีมีแบบต้องรอติดตามครับในเอ่อ LYKN Official ได้เลยครับทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลย
มีไปโชว์แล้วจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองบ้างไหม
อุ้ยไอ้นี่ผมได้ทำการขอคุณพิธาไปแล้วครับในเอ่อในคอนเสิร์ต
อุ้ย
Gemini Fourth ครับใช่ก็จริง
เราต้องพูดเสียงดังๆนะเผื่อจะได้พี่ถาจะได้ยิน
ผมก็กลัวๆนิดนึงนะพูดนะครับ <laughs> จริงๆก็แบบว่ารอติดตามเพราะว่าจริงๆเราอยากที่จะ ลองแบบว่าเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตใช่ใช่ใช่
เออมีของอ่ามีคอนเสิร์ตของตัวเองอะเนาะ
ใช่จะได้มีอาจจะมีแบบแยก perform กันบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าโชว์
อ่า
skill ต่าง
แต่ที่แน่ๆเลยครับคือเราต้องมั่นใจว่าเราต้องขายบัตรให้ได้โซเอาก่อนครับผม <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็เลยมาเก็บกระแสก่อนนะใช่
อืม
แล้วเราจะมีแบบซิงเกิลใหม่อีกไหมคะจากเพลงต่อจากเพลงล่าสุดแล้ว
ใช้คำว่ามีแน่นอน
โอ้ก็มีมี
ๆก็มีอยู่แล้วครับ
<laughs> มีแน่นอน
มี
ไม่นานเกินรอนะครับรอติดตาม
แต่ว่าจะเป็นจะเป็นตอนไหนก็ฝากติดตาม
spoil ได้ไหมแบบจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเต้นเหมือนเดิม
spoil ก็คือไป
ผม
เป็นเพลงเพลงเป็นเพลง
รอติดตามได้
<laughs> เพลงที่เราติดตามได้หรืออาจจะเป็นเพลงช้าที่เต้นได้ก็ได้หรือจะเป็นเพลงเต้นที่
อ่า
ไม่เต้น
ช้าก็ได้
แต่ที่แน่ๆครับเป็นเพลงเพราะแน่นอนครับผม
เออ
นี่
สุดยอด
แล้วแล้วก็ที่มันจะมีใกล้ๆเร็วๆนี้มันจะมีคอนอีกเยอะๆเลยที่เป็นคอนรวมอะค่ะแบบอยากให้พูดถึงนิดนึงว่ามีการเตรียมหรือว่าอะไรยังไงบ้างหรือยังคิดโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ผมรู้สึกว่า <laughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไปเราก็น่าเอ่อโปรโมทเพลงซิงเกิลของพวกเราด้วยแหละครับส่วน Special Show ก็ถ้ามีก็ทำเต็มที่ครับผมใช่อยากให้เราติดตามทุกๆ
อืม
stage เลยครับก็
แล้วแต่แต่ละที่จะแบบแตกต่างกันไหม
ก็ยังไม่มีแผนครับแต่ว่า ก็อยากจะเอาหลายๆอย่างไปโชว์คนอื่นเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมี เซตเพลงใหม่อาที่เราอยากจะทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าทันก็อาจจะปล่อยเพลงสามก่อนที่จะไปอะไรอย่างงี้แต่
ไอ
หรือเปล่าอันนี้
้
แต่ผมบอกอะไรไม่ได้
ไม่รู้
แต่ต้องแต่ต้องอะไรแต่ต้องแต่ต้องรอติดตามครับผม
ไปบอกอะไรไม่ได้
ต้องให้ผมตอบไปแน่เหมือนจะหลุด
เอ้ย
เออ
เอาละ
เฮ้ยเราเกือบจะหลุด
คอนคอนแทคคอนแทคจะหลุดครับตอนนี้
<laughs>
แล้วก็ให้เดี๋ยวฝากถึงงานงานเนี้ยที่มันจะมีถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยฝากให้แฟนๆมา
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับงาน Thai Japan Iconic Music Fest นะครับก็นอกจากพวกเรา LYKN แล้วยังพรุ่งนี้ยังมีพี่ๆเพื่อนๆในวงการศิลปินอีกหลายท่านเลยที่จะมาโชว์นะครับอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยนะว่าสนุกแน่นอน
เย้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม